And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 137 ซีซั่นฟูลตำนานนักเตะเลิกเล่น พาทุกคนมาดูรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างคุณปอนนะฮะโอ้โหตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะได้แชมป์ติดต่อมา 2 สมัยเป็นแชมป์สมัยที่ 7 นี่ลุ้นแชมป์สมัยที่ 8 นะครับพบกับคุณฟิล์มนะครับนี่เป็นการเข้าลงแข่ง BCL ครั้งที่ 2 ก็มาถึงนัดชิงเลยนะฮะคุณฟิล์มใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมปอนด์ ธนากร ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ชื่อฟิล์มนะครับฝากเชียร์ด้วยครับ
คุณปอนลงแข่งมา 15 ครั้งได้แชมป์ไปแล้ว 7 นะครับนี่ลุ้นแชมป์สมัยที่ 8 แล้วเป็นแชมป์3สมัยติดหรือเปล่านะครับส่วนคุณฟิล์มลงแข่งมาแค่ครั้งเดียวที่เป็นครั้งที่ 2 ก็มาถึงนัดชิงนะครับมาดู line up นะครับฝั่งคุณปอนใช้ 4-2-2-2 กับสไตล์ Quick Counter นะครับเป็น Epic Player แล้วก็มี Big Time ปนมานะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟรานซ์เบเกนบาวเออร์กับอเล็กซานโดเนสตาครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวามาโกสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับแฟรงค์ไลกาตัวกลางสตีเวนเจอร์ราร์ดตัวรุก2คนนะครับริคาโดกาก้ากับซิโก้ครับคู่หน้าเป็นเฟอร์นันโดตอเรสยืนคู่กับคาวไฮรูมินิเก้นะครับ ส่วนฝั่งคุณฟิล์มนะครับใช้ position game กับ 4-1-2-3 ครับประตูเป็นอีเคคาซิยาสคู่เซนเตอร์เหมือนกันนะฮะฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับอเลสซานโดเนสตาแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสเหมือนกันแต่ว่าทางขวาใช้เป็นเปาโลมารินีนะครับตัวรับเป็นปาติกเวล่าครับตัวรุก2คนเหมือนเดิมจากรอบรองนะครับเดโก้กับพอลสโคปีกด้านซ้ายตั้งเป็นหน้าต่ำอเลสซานโดเดลเปียโรนะครับด้านขวาเดวิดเบคแฮมนะครับหน้าเป้าเป็นคาวไฮรูมินิเก้นะครับและแน่นอนนะครับนัดชิงชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินไม่มีเย่าเยือนนะครับตั้ง 8 นาทีนะฮะ 90 นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษใครจะคว้าแชมป์นะครับ เอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งคุณปอนจะเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อแดงโมเดลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนฝั่งคุณฟิล์มบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดเสื้อขาวนะครับโมเดลของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับบุกก่อนได้เปรียบใช่หรือเปล่าตอเลสโยกแล้วยิงลูกนี้ 1-0 เอาก่อนเลยจ้าเฟอร์นันโดตอเลสจ๋าโอ้ยนี่เป็นโมเดลคลาสสิกนะครับของแมนยูนะฮะ เพแรกช็อตแรกก็ได้ประตูเลยครับจากเฟอร์นันโดตอเลส double touch จับบอลแล้วก็ยิงด้วยขวาแหมผู้เล่นของคุณฟิล์มยังไม่ทันได้สัมผัสบอลเลยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงนะครับ ไปทางขวาครับซิโก้เบิ้ลมา ลูมินิเก้ให้ตอเรส double touch นิดนึงแล้วก็ยิงผ่านเนสตาผ่านคาซิยัสเข้าไปครับ ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับคุณปอนเข้าชิงชนะเลิศ BCL มา 3 สมัยติดนะครับซีซั่น135 136 และ 137 นี่ก็เข้าชิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ35 36 นี่ได้แชมป์มา 2 สมัยติดแล้วนะครับจะได้ซีซั่นนี้อีกหรือเปล่านะครับแต่เกมเพิ่งเริ่มต้นครับยังมีเวลาอีกเยอะสำหรับคุณฟิล์มนะครับ มีปรับแท็กติกแล้วนะคุณปอนบุก 1 ขีดนะครับสีชมพู 1 ขีดตอนนี้เป็นจังหวะบุกของคุณฟิล์มบ้างครับ เมาดีนี่ มาทางขวาครับเบคแฮม เหมือนจะรู้ว่าคุณฟิล์มจะเจาะด้านขวาแล้วเปิดมงนะครับคุณปอนก็ดักไม่ให้เบคแฮมได้วิ่งหลุดไปง่ายๆเลยครับเอาบอลกลับคืนมาได้แต่โดนดักคืนครับคาฟูเอาคืนมาแฟรงค์ไลการ์ดโฟเดโดตอเรสให้ไปที่ซิโก้เบิร์นครับลูมินิเก้หมุนหนึ่งจังหวะแล้วมาทางขวาสุดครับคาฟูเติมขึ้นมาคาฟูเปิดเข้าไปข้างในบอลเลียดๆนะครับโดนเคลียร์ออกมาได้แต่บอลเข้าทางเจอหลาดโยกก่อนแล้วก็ตุ้มลูกนี้ติดบล็อกเกือบไปมีตัวบล็อกเลยครับเอาละฮะคุณฟิล์มจะได้สวนเลยครับเดลเปโรไหลช่องนี้ก็ติดเนสตาหนังบุกต่อเนื่องนะครับคุณปอนเอาจับบอลไม่ดีครับซีโก้เสียบอลไปเดลเปียโรลูมินิเก้ไปสโคอ้าวออกนู่นเลยฮะตามแผนเดวิดเบคแคมมาเบคแคมมาดวลกับคาร์ลอสเสียเหลี่ยมคาร์ลอสไปนะฮะจับบอลไม่ดีครับเบคแคม โดนปั๊มลูกนี้บอลก็ยังเป็นของคุณปอนครับ เบคเคนบาวเออร์งัดไปที่โรเบโตคาร์ลอสมงเช็ดมากาก้าหมุนหนึ่งรอบให้ที่เจอราร์ดข้างในครับเฟอร์นันโดตอเรสออกมาขวาซิโก้เบิร์นเข้าในครับลูมินิเก้พลิกเข้าขวาโยกแล้วยิงตุ้ม ติดเซฟกาซิยาส อ๋อดูดบอลกับเท้าคล่องแคล่วเหลือเกินครับลูมินิเก้ดูครับช็อตนี้นะครับตุ๊กตุ๊กตักตักโอ้โห double touch ก่อนยิงเสมอ โอ้มาถึงได้จบมาถึงได้จบนะครับ ดีที่ยังไม่ได้ประตูที่2นะครับ มีกดหยุดเกมจังหวะลูกเตะมุมนะครับ มีปรับ match role นะครับ เลือกตัวที่จะขึ้นไปมงทำประตูจากลูกเตะมุมต่างๆนะครับตั้งเซนเตอร์ขึ้นไป ฟรีคิก ตั้งให้เรียบร้อยฮะ จะใช้แผนเดิมนะครับ มาดู ลูกเตะมุมครั้งแรกของแมตช์นี้นะครับ เป็นคุณปอนจะเตะเข้าไปครับด้วยเท้าซ้ายของโรเบโตคาร์ลอส มีสูตรหรือเปล่า เอียงองศานี้แล้วปาดเข้าไปแล้วเนสตาขึ้นมาตามนัดครับแต่ว่าบอลไม่ไปไหนเคลียร์ออกมายังได้บุกต่อครับเจอราร์ดหนุนมาใหม่ครับคาฟู fake shot หนึ่งจังหวะคาฟูเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้เลยไปหมดเลยครับบอล ออกข้างฝั่งนู้นไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณฟิล์มไปซีซั่นฟูลตำนานแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะกลับมาแข่งกันอีกเมื่อไหร่นะครับ ด้วยข้อจำกัดในหลายๆด้านนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ดูกันให้เต็มอิ่มนะฮะดูกันให้จุใจไปนะครับเอ้าโดนดักครับซิโก้ให้ที่ลูมินิเก้โอ้โหเอาง่ายๆไปเลยฮะ ถ้าพลาดง่ายๆก็เอาประตูง่ายๆมาเลย2-0ครับคุณปอนได้จังหวะส้มหล่นนะครับซิโก้ไป match up ดักมาได้ แล้วไหลให้กับลูมินิเก้ครับกดลูกที่2จังหวะจะขึ้นเกมของโรเบโตคาร์ลอสนะครับจ่ายมาตรงนี้ก็ติดเลยฮะ แล้วไหลช่องนี้เนสต้าก็ดักบอลไม่อยู่
After 20 minutes is
เสร็จเลยล่อเป้า ง่ายๆเลยครับลูมินิเก้ ประตูที่2ครับ
number 4.
โอ้แล้วเกมระดับนี้เนี่ยความตึงความเครียดความกดดันก็มีพอสมควรเลยครับ ถ้าพลาดไปอาจจะส่งผลถึงประตูเลยแต่คุณปอนเนี่ยประสบการณ์เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับในรอบท้ายๆนี่นะครับ แต่เวลายังมีอีกเยอะครับขอคืนก่อนหนึ่งลูกได้ครับ จังหวะแทงเหลี่ยมนะครับลูมินิเก้ยังเก็บบอลไม่อยู่ สาดมาครับเจอลาดตวัดไปที่โรเบโตคาร์ลอสเติมขึ้นมาตรงนี้รอเพื่อนนิดนึงฮะซิโก้ให้ไปที่ลูมินิเก้เบิ้ลให้กับคาร์ลอสข้างในมีฮะจะเปิดหรือเปล่าเปิดก็ได้เลียดเลียดแล้วเข้าฮอตลูกนี้ตอเรสต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับเนสตาโอ้ยเกือบจะได้ประตูที่3ครับ จังหวะเข้าฮอตของเฟอร์นันโดตอเรสก็ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณปอนครับ ซิโก้ เรียกเพื่อนมาครับแต่ว่าปาดเข้าไปข้างในตอเลสมงแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ตัวเฝ้าเสาเคลียร์ออกมาได้ครับยังหนุนได้ต่อครับคุณปอน คาร์ลอสให้ที่ไลกาดงัดมาทางขวาครับคาฟูจับบอลลงแล้วเปิดงัดไปแล้วไม่ถึงกาก้าเคลียร์ออกมาครับไลกาดแต่งให้กับคาร์ลอสเบิ้ลอีกทีหนึ่งฉลับเอ้าโดนดักครับตวัดไปเอาแล้วครับคุณฟิล์มจะได้ส่วนบ้างแล้วครับเดวิดเบคแฮมไหลมาตรงนี้อเลสซานโดเดลเปียโร ข้างหน้ามี2คนเอายังไงดีเดลเปียโรจะหักเข้ามายิงเปล่าเดลเปียโรเปิดดีกว่าโคกลูกนี้ครับ1-2เดโก้จ๋าโอ้โห เอาเด้สองจิตสองใจเหมือนกันนะครับว่าจะหยุดหรือว่าจะ turn หรือว่าจะหักหรือจะยังไงดีจะล็อกเข้ามายิงดีหรือเปล่านะครับเดลเปียโรตัดสินใจเปิดให้กับเดโก้ที่วิ่งขนานกันมานะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังครับเดโก้ ดูครับเกือบจะชนเสาเหมือนกันนะครับ <laughs> เหลี่ยมบอลเกือบจะออกกรอบเหมือนกันนะครับ เอาละครับอย่างน้อยก็ได้มัน1ประตูเลยครับคุณฟิล์มจากจังหวะ counter attack ครับ ไม่แน่นะฮะไม่แน่นะครับบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วเวลายังมีอีกเยอะครับได้มา1ประตูแล้วความกดดันก็ต้องปลดล็อกลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับคุณฟิล์ม30 นาทีผ่านไปนะครับ ดักได้แต่บอลไม่ไปไหนครับไลกาดเบิ้ลยัดไปครับลูมินิเก้ให้ที่ตอเรสโดนเวียร่าดัก เอาบอลกลับคืนมาได้แล้วครับคุณฟิล์มมาลดินี่จับบอลไม่ดีโดนกาก้าขโมยฮะกาก้าหักมามาลดินี่แก้ตัวได้ครับเอาบอลกลับคืนมาได้ safety first ค่อยๆต่อค่อยๆเคาะขึ้นมาครับเนสตาจ่ายพลาดอีกแล้วครับกองหลังซิโก้โดนลงโทษหรือเปล่ามาแรงไปหน่อยครับต้องระวังให้ดีฮะจังหวะขึ้นเกมจากกองหลังเนี่ยโดนคุณปอนฉกได้ง่ายๆได้จังหวะวิ่งดักทางส่งบอลนะครับนี่ดักได้กันแล้วครับซิโก้รอช่องนี้เนสตาดักได้โดน match up อีกแล้วครับไหลมาทางขวาครับย้ำมาที่คาฟูเปิดโค้งเข้าไปแล้วขวิดมาเต็มๆนะฮะแต่ว่ากองหลังเคลียร์มาก่อนครับไหลกาดตวัดไปข้างในครับเจอลาดเก็บได้บอลยังอยู่ที่คุณปอนครับเจอลาดอีกทีหนึ่งคาร์ลอสเติมขึ้นมาเบิ้ลไปให้กาก้าวิ่งสอดมาแล้วมา ไม่เข้า หักก็มาไม่มีใครโอ้คาสยาต้องออกไปเหวอแล้วนะครับ แม่ยังดีไม่มีใครเข้าชาร์จนะครับคุณปอนตัดสินใจเป็นจังหวะเปิดตัดเข้ามานะครับกาก้าไม่ใช่จังหวะยิงนะมุมไม่มีแล้วนะครับ ไม่สัมผัสใครนะครับเป็นลูกทุ่มของคุณฟิล์มไป เวียร่า ง่ายๆครับต้องถ่ายบอลขึ้นมาหากองหน้าให้ได้ครับลูมินิเก้ขวาสุดมีเบคแฮมรออยู่ครับหลายช่องนี้คุณปอนก็รอดักอยู่แล้วนะครับ เห็นเบคแฮมไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนเลยฮะวิ่งดักดีกว่าวิ่ง pressing นะครับแล้วไหลมาช่องนี้เจอลาดกับเนสตาถึงบอลก่อนครับ กำลังจะครบ45 นาทีในครึ่งแรกนะครับ บุกอีกครั้งหนึ่งที่เบคแฮมครับฝั่งคุณฟิล์มสโค ย้อนมาที่เดโก้ครับ เอ้าโดนดักครับเบคเคนบาวเออร์เพสุดท้ายเป็นของคุณปอนหรือเปล่าครับซิโก้ไหลมาตรงนี้ที่รูมินิเก้มาดวลกับเนสตาเนสตาเข้าปะทะไม่ได้รูมินิเก้แต่งให้ซิโก้ซิโก้ออกขวาที่คาฟูคาฟูเปิดติดบล็อกเนสตาจานไม่ให้เตะมุมครับเป่าจบไปเลยครับ45 นาทีแรกนะครับคุณปอน2ฮะคุณฟิล์ม1นะครับ61-39% นะครองบอลมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผมแต่บอลก็ยัง มีทรงสู้กันได้อยู่นะครับสกอร์ก็ตามหลัง
We are glad to inform you that today's match day programs are available at the stands located by the gates.
ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับ ลุ้นกันต่ออีก 45 นาทีครับไหนๆก็มาถึงรอบชิงแล้วนะครับก็ต้องเอาให้เต็มที่เลยฮะ
I'm sure they will make plenty of.
ไม่ได้เข้ามากันง่ายๆนะครับ มาชมเกมนี้ครึ่งหลังกันต่อนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองครับ คุณฟิล์มจะได้บุกแต่ว่าเสียบอลไปแล้วกาก้าไฮทีโรเบโตคาร์ลอสข้างหน้ามี3คนครับเจอหลาดให้ไปต่อที่ตอเลสดวลกับบาวเออร์ครับตอเลสผ่านบาวเออร์ได้แต่ว่าจังหวะ2โดนเหลี่ยมกระแทกแล้วจะสวนทันทีครับเดวิดเบคแฮมเบคแฮมก็ไปไม่ค่อยได้เปิดนะครับมีตัวขวางอยู่ตลอดเลยมีตัวซ้อนมีตัวดักทางอยู่ตลอดนะครับ บอลเป็นของคุณปอนอีกครั้งหนึ่งครับยัดไปตรงกลางครับตอเลสพลิกได้แล้ว turn ให้ที่ซิโก้ซิโก้แต่งรอแบ็กไม่รอแล้วครับลูมินิเก้จับแต่งแล้วยิงลูกนี้3-1ครับมีเหลี่ยมนิดนึงมีช่องว่างนิดนึงแกยิงได้เลยครับลุง อ๋อ ประตูที่2ของแกแล้วก็เป็นประตูที่3ให้กับคุณปอนครับคาวไฮรูมินิเก้ โอ้ดูหาตัวฝากก่อนนะครับก่อนที่จะถ่ายเข้ามา ยืนก็ไม่ได้ห่างนะครับเบคเคนบาวเออร์ไม่ได้ยืนห่างเลยนะครับแต่ใช้จังหวะเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับคุณปอน
After 51 minutes is
มีเวลา double touch ด้วย แล้วก็ยิงเล่นทิศทางนะครับ
number 4.
คาซิยาสล้มไม่ทันครับดู เหมือนมี double touch จับบอลครึ่งจังหวะนะทุกครั้งที่จับบอลนะครับ3-1ครับ เพิ่มระยะห่างไปเป็น2ลูกนะครับคุณปอน จังหวะเขี่ยเสียบอลไปฮะพยายามจะเล่นเร็วแทงให้กับกองหน้าไหลนะครับแต่กลับกลายเป็นดาบสองคมให้ตัวเองโดนสวนหรือเปล่า เบคเคนบาวก็ยังจิ้มได้อยู่ครับเดโก้เบิร์นไวไปหน่อยครับไหลกาดอยู่ข้างหน้าบอลเป็นของคุณปอนครับเจอลาดเบิร์นไปซิโก้เบิร์นซิกแซกมาลูมินิเก้ตอเลสมาที่กาก้าครับกาก้าล็อก fake shot โยกเข้าในและซ้ายลูกนี้ติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เหลือครับซิโก้โจโห โอ้ย มาอย่างผิวฟิวอย่างแซดเลยครับไม่รู้จะพูดอะไรครับผม <laughs> โอ้อย่างผิวเลยครับกาก้า จับบอลโยกแล้วยิงดีที่ติดเซฟ คาซิยาสก่อนนะครับแต่บอลไม่เป็นใจฮะดาบ2ไม่เหลือดูกาก้านะครับ กาก้าล็อก fake shot แล้วโยก โยกเข้าในแต่มันไปยิงซ้ายนะ
After 56 minutes is
ครับแต่ก็ยังติดเซฟ คาซิยาส
number 10.
บอลก็มาเข้าทางซิโก้ครับ ดูอีกทีนึงฮะ มุมนี้ fake shot วนเข้ามาครับแล้วบาวเออร์เสียพวดไปนะครับติดปลายมือแต่เนสต้าพยายามจะเคลียร์แล้วนะครับนั่นไม่ถึงบอลนะครับ โอ้โห ทำอะไรดูดีไปหมดเลยฮะตอนนี้ กลายเป็นห่าง3ลูกนะครับ4-1นะครับ จังหวะเขี่ยของคุณฟิล์มก็พยายามจะเล่นเร็วเหมือนเดิมนะครับแต่โดนคุณปอนดักได้เสมอเลยนะครับแล้วพอดักได้ก็สวนกลับขึ้นมาทันที กลับกลายเป็นว่าจังหวะเขี่ยที่จะลุ้นได้ประตูกลับกลายเป็นโดนดักแล้วก็ลุ้นเสียประตูไปซะงั้นนะครับเอาละครับบุกมาได้บ้างครับเบคแฮมขอทำงานหน่อยเบคแฮมไปไม่ได้นะครับต้องหาตัวฝากและคุณปอนก็ไม่หลงกลครับบังคับโรเบโตคาร์ลอสมาดักข้างหน้าไม่ให้เบคแฮมได้เปิดนะโอ้นี่เป็นการแก้เกมจังหวะเปิดโหม่งเกมมิ่งได้หมดจดเลยนะครับปิดทางวิ่งของเบคแฮมฮะ
The attendance for this match was 70,987.
แล้วเปลี่ยน มาด้านขวาเลยครับซิโก้เจอลาดตวัดไปข้างหน้าครับลูมินิเก้ซิโก้เบิร์นไปฮะตอเลสย้อนมาฉลับนิดนึงฮะอ้าวเข้าทางเบคเคนบาวเออร์ย้ำมาที่เบคแฮมครับเบคแฮมหาตัวฝากครับสโคไปข้างหน้าลูมินิเก้ดีดมาฝากครับเดลเปโรให้ที่เบคแฮมเปิดบ้างแล้วครับของลูกนี้ทำงานไหมชนเสาครับสโคโอ้ยังได้อยู่ครับเดโก้ขอหน่อยขอหน่อยใจยังสู้อยู่ปั่นฉลับบอลเข้าทางรูมินิเก้แต่ว่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ มาได้โขกไป 1-1นะครับพอลสโคแต่ว่า ติดเสาครับ ติดโคนเสานะฮะมายังไม่ได้ประตูที่2ครับคุณฟิล์ม กว่าจะ สร้างเกมให้เบคแฮมได้เปิดนี่ก็ลำบากเหลือเกินนะฮะโดนคุณปอนดักทางบอลหมดเลยนะครับ คุณปอนมักจะเปลี่ยนแผนนะครับแต่ว่าแมตช์นี้ยังไม่เปลี่ยนครับยังใช้ 4-4-2 4-2-2-2 เหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนกองทัพตัวสำรองลงมา Epic Player ล้นทีม ซีซั่นนี้ใช้นักเตะที่เลิกเล่นได้นะครับไม่ ว่าจะเป็นแกเรตเบลแบบนี้เล่นได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ Epic Player ก็ตามแกเรตเบลเคลัดปีเก้อะไรพวกนี้นะที่แขวนสตั๊ดแล้วเล่นได้หมดนะครับ
Substitution on the field. Number 17. Number 7. Kaká.
มีตัวสำรองลงกันมาหลายคนฟานบัตเทนครับเดลเปียโร
Number 10. Number 21.
ไหลช่องนี้ฟานบัตเทนมันชะงักไปแล้วนะครับจะวิ่งขึ้นหน้าก็อยู่ในลายล้ำหน้าก็เลยวิ่งย้อนมาสวนทางกันไปเลย
Number 4.
จังหวะไม่ได้ครับ คุณ ฟิล์มเกือบเสียบอลครับยังแก้ไขได้ครับกาก้าโอเว่นลงมาครับโยฮันคัฟตวัดฉลับ
Coming on the field. Number 15. Number 22.
บอลไม่เข้าทางไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
Number 19.
ยังดักได้อยู่ครับเอาละฮะคุณฟิล์มมาอีกครั้งหนึ่ง
Number 18.
จะส่งย้อนมาที่เวล่าก็โดนดักเหมือนกัน
Number 9.
เดี๋ยวเปียโรไหลช่อง นี้มาเทอุสเติมขึ้นมาไม่ไปต่อครับให้ที่ฟานบัตเทนนะโอ้ยยิงไปชนเสาเหลี่ยมนอกครับ
Substitutions taking place.
ประตูที่5ยังไม่มา แต่บอลออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูไปเหลือประมาณ 16-17 นาทีนะครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บ สกอร์ห่าง3ลูกก็ใช่ว่าจะหมดหวังซะทีเดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเปโร่วางสวยๆมาให้กับเบคแฮมแต่ว่ากว่าจะจับบอลลงกว่าจะดูดบอลลงก็ ตัวผู้เล่นของคุณปอนมาถึงบอลพอดีครับยังดักได้อยู่ครับ วีเอล่าให้ที่ยอนครับเบคแฮมจะไปเปิดเองหรือเปล่าเบคแฮมขอฝืนไปหน่อย ฝืนไปจะไปเองก็ไม่ได้ครับติดคาร์ลอสโดนโรเบโตคาร์ลอสจับหมดเลยครับเบคแฮมไม่ค่อยได้เปิดนะครับยังปั๊มมาได้ครับเนสต้ายังใจสู้อยู่ครับคุณฟิล์มแต่โดนดักคืน ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มนะฮะซีดอฟ คาฟูไหลมาช่องนี้ให้กับฟานบาเทนโยกไม่ผ่านเลยครับเบคเคนบาเออร์เอาบอลมาได้แล้วจ่ายไม่ดีครับคาฟูดักได้แล้วโดนโยฮันคัฟดักคืนครับเดี๋ยวเปียโรวาง จะให้โอเว่นได้วิ่งแล้วนะครับ <laughs> ออกตัวไปแล้วไม่หลุดเน็ตเวทไหลช่องนี้เดี๋ยวเปโลยิงเลยแล้วกันล้ำหน้าไปแล้ว เลื่อมไปนิดนึงนะครับ เหมือนมีจังหวะช็อตดักล้ำหน้านิดนึงด้วยนะครับ จังหวะความผิดพลาดเพียงน้อยนิดหน้าปากประตูตัวเองเนี่ยทำให้ สถานการณ์ทีมเป็นรองได้เลยนะครับ ตอนนี้ ต่างฝ่ายต่าง ปรับแท็กติกบุกระดับหนึ่งนะกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าไหลกาดมาลูกนี้ขอหนึ่งลูกอ้าวบอลกระแฉบ โชคร้ายซะงั้นครับโรเบโตคาร์ลอส เป็น own goal ไปครับบอลฉลับบอลฉลับ <laughs> ประตูที่5โดนเบิร์ดกระโหลกไปทีนึง โอ้โห เซฟได้แล้วนะครับคาซิยาส แต่ว่าโรเบโตคาร์ลอสวิ่งย้อนมาพอดีนะฮะ ดูครับโดนหน้าขาบอลกระดอนเข้าไปเลยโชคร้ายจริงครับ ไม่ใช่วันของคุณฟิล์มเลยครับวันนี้5ประตูที่เสีย ส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือของคุณปอนด้วยนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากดวงและความผิดพลาดส่วนหนึ่งของกองหลังด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกแรกๆที่เสียไปแล้วมาลูกนี้ของโรเบโตคาร์ลอสครับดวงฮะ <laughs> โอ้โห5ประตูต่อ1ครับ แล้วเหลือเวลาไม่ถึง5นาทีฮะจังหวะเคลียร์เอาแล้วครับได้ผลบ้างครับเคลียร์มันนานแล้วขอสักลูกหนึ่งได้ baby go คุณฟิล์มพยายามไปใช้จังหวะลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับจังหวะเคลียร์แล้วจะเล่นเร็วให้กับกองหน้าได้หลุดนะครับแต่ว่าโดนคุณปอนดักได้มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ได้ผลครับแล้วก็ได้มา1ประตูฮะ2ประตูต่อ5นะครับจากจังหวะเคลียร์เนี่ยก็พยายามทำจังหวะแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาคือโดนดักได้แล้วโดนสวนกลับแล้วกลายเป็นเสียประตูก็มีนะฮะ
After 86 minutes is
แต่ว่าช็อตนี้รอบนี้ได้ผล1 ครั้งนะครับ
number 21.
2-5 ครับ ถึงแม้ว่าเวลาที่เหลืออยู่มันอาจจะเหลือน้อยนิดนะครับแต่ก็ยังดีที่ใจไม่สู้นะสู้ไป สู้ไปแพ้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งฮะสู้ให้เต็มที่ไว้ก่อนครับ เวลาอีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับทั้งสองฝั่ง จังหวะเขี่ยของคุณปอนบ้างครับออกมาทางขวาครับคาฟูคืนที่ซีดอฟ speed หนีเนสตาได้ซีดอฟหักมาแล้วฟานบัตเทนยิงยังติดเซฟคาซิยาส บอลออกยังไม่ออกด้วยนะครับ ได้คาซิยาสเซฟได้หลาย
4 added minutes has been indicated.
จังหวะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปียโรกาก้าเอาละครับเพนี้ของคุณฟิล์มขอ1ลูกได้หรือเปล่า โอเว่นหมุนมาย้อนมาที่เมาดินี่เบิ้ลมาเอาละครับขอเบคแคมขอทำงานหน่อยเบคแคมขอเปิดหน่อยเบคแคมเปิดติดบล็อกโรเบโตคาร์ลอสแล้วบอล ยังไม่ออกด้วยนะครับยังไม่ออกหลังฮะ ได้แค่ลูกทุ่มนะครับ มีเวลาอีก1 play ฮะขออีก1รอบครับจะได้หรือเปล่าเมาดินี่ย้อนมาเบคแคมเปิดโค้งลูกนี้ไม่ได้โค้งโอเว่นซัดลูกนี้ก็ติดเซฟ ยังไม่ได้ครับประตูที่3ได้ออกแรงเซฟเหมือนกันนะครับปีเตอร์ชมัยพร ใช้หน้าขาเซฟครับ ได้ลุ้นอีกหนึ่งเฮือกครับอีกหนึ่งเฮือกถึงแม้ว่าอาจจะไม่ทันแล้วนะครับแต่ขอคืนสักหนึ่งประตูก็ยังดีฮะ ลูกเตะมุมของคุณฟิล์มครับน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายของแมตช์นี้แล้วนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับเปิดโค้งแล้วฟาดลูกนี้เคลียร์ออกมาได้แล้วอาจารย์เป่าจบไปเลยครับ90 นาทีคุณปอนทำได้นะครับคว้าแชมป์สมัยที่8ได้สำเร็จ 56-44% โอกาสยิงไป 12-6 ครั้งนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับนี่เป็นแชมป์สมัยที่8ของคุณปอนนะครับแล้วก็เป็นคนแรกนะเท่าที่จำได้นะครับคว้าแชมป์3สมัยติดนะซีซั่น135 136 และ137นะครับโอ้โหฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับตอนนี้ใน BCL เราก็มีแชมป์8สมัย3คนนะครับมีคุณจอมและคุณโตก่อนหน้านี้นะครับนี่เป็นคนที่3ที่ได้แชมป์8สมัยคือคุณปอนนั่นเองนะครับส่วนคุณฟิล์มมาถึงรองแชมป์ก็ทำได้ดีแล้วนะครับผมสำหรับการลงแข่งครั้งที่2เท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนด้วยครับสวัสดีครับ